ถ้าเกิดเราใช้ลิงก์ที่อยู่ในเลคเชอร์นี้เนี่ยเปิดมาก็จะมาเจอกับเว็บไซต์ของกรมควบคุมโรคในส่วนของการรายงานสถานการณ์ของโควิด -19 นะครับ ในที่นี้เนี่ยจะมีการแสดงยอดผู้ติดเชื้อสะสม ผู้ป่วยที่หายแล้ว ผู้ป่วยที่ยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาล แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตนะครับ ซึ่งในที่นี้นอกจากการที่เราสามารถเปิดมาดูข้อมูลผ่านเว็บไซต์ของเขาได้แล้ว ทางกรมควบคุมโรคยังเตรียมเว็บ API ซึ่งเราสามารถเข้าถึงได้จากทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ถ้าเราคลิกเปิดมาแล้วเนี่ยจะเห็นรายการของ URL ที่จะทำการส่งข้อมูลกลับมาแบ่งตามประเภทนั่นเอง ดังนั้นในส่วนของการแสดงข้อมูลประจำวัน ก็จะได้จากการส่ง request ไปหา URL นี้ ถ้าเกิดเราต้องการข้อมูลสรุปตามช่วงเวลา เราก็จะส่ง request ไปหา URL นี้เช่นเดียวกันครับ และณจุดนี้เอง ถ้าเกิดเราทำการคลิกเลือกการแสดงค่าประจำวัน ซึ่งจะเป็น URL ที่เราใช้ในเวิร์กช็อปตัวนี้ ก็จะเป็นการเปิดขึ้นมา แล้วก็แสดงข้อมูลที่เป็น JSON ขึ้นมาบนเว็บเบราว์เซอร์ของเราครับ ซึ่งในที่นี้ตัวเว็บเบราว์เซอร์ของเราทำหน้าที่เป็น Client ส่ง Request ไปทาง URL ดังกล่าว แล้วก็ได้ข้อมูลที่เป็น JSON กลับมา และแสดงขึ้นมาบนเว็บเบราว์เซอร์ของเรา แต่ในที่นี้สำหรับเวิร์กช็อปของเราเนี่ย เราจะใช้ Mobile Application ที่สร้างขึ้นโดย Google Flutter ส่ง Request ไปที่ URL นี้ แล้วข้อมูล JSON มาใช้งานกันครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของโค้ชพลนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดชอบคลิปเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และถ้าเกิดอยากติดตามคลิปต่อไปของโค้ชพล ก็สามารถที่จะกด Subscribe พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะครับ และถ้าเกิดอยากสนับสนุนโค้ชพลเนี่ย ก็สามารถเลือกเรียนคอร์สออนไลน์ที่โค้ชพลออกแบบไว้เป็นอย่างดี จากลิงก์ที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ